สวัสดีค่ะทุกๆคนเลยนะคะเนาะ วันนี้เราก็จะพามา กินสลัดโลนะคะเนาะ อาหารแลงพี่น้องจ้า นี่แหละค่ะ มาเด้อจ้ากินนำกัน แซ่บๆเนาะทุกคนเนาะ ไปชิมเบิ่งก่อนยายดาวบ่ได้เฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะซื้อเพิ่นมาพี่น้องจ้า ชิมรสชาตินำกันว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ สลัดโลนะคะก็สิมีปูอัดเนาะ ผักสลัดพี่น้องห่อด้วย ห่อกันไว้เนาะข้างในก็จะเป็นแครอทจ้ะ เดี๋ยวไปกินนำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อจ้าพี่น้องนี่ก็สลัดผักเนาะ โอเค ชิมนำกันค่ะ
มาก็ถึงแล้ว20 นาที10 นาทีโอ้น่าสงสาร โฆษณาขายให้ด้วยมีเยอะด้วยยาย
เหรอ
ซื้อเฮ็ดแดดเดียวฝากแม่ยาเลย
<laughs> แซ่บอยู่พี่น้อง
กำลังมาลุงกำลัง
ยายดาวบ่ค่อยสบายก็เลยบ่ค่อยมีคลิปทุกคนช่วงนี้ เสียงก็จะบ่ค่อยไอ้นั่นปานใดเนาะ กินนำกันจ้าทุกคนจ้า อันนี้จะเป็นไส้กรอกเนาะ
ถูกเลขว่ะ
บอ เสียงอาจจะดังนิดนึง
โอ้
อาหารสำหรับคนอ้วนเนาะทุกคนเนาะ <laughs>
ว่าหนูอ้วนทำไม
นี่
ต่อสายก็ได้ แล้วแม่ ว่าหนูอ้วนทำไม
มาเดี๋ยวจะกินนำกันเนาะ แซ่บอยู่ค่ะแต่ว่าเผ็ดไปจักหน่อยเนาะทุกคนเนาะ
แม่จะไปตอนไหน
เดี๋ยวก็ไป
อย่าพูด
เสียงอาจจะบ่ค่อยดีทุกคน เป็นหวัดนำเนาะพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยดีค่ะ แต่ยายดาวก็ไปเฮ็ดงานทุกทุกมื้อทุกคนบ่ได้หยุดเด้ ยามมื้อแลงมายายดาวก็กินยาแล้วก็นอนเนาะ ไม่ค่อยสบายแต่ก็สู้นะทุกคนเนาะ
มอมอ
เป็นกำลังใจค่ะทุกคนสู้ๆไปนำกันเนาะ เป็นช่วงนี้น่าจะอากาศเปลี่ยนแปลงเป็นไข้หวัดเนาะค่ะเนาะหลายๆคน อิ่ม เล็กๆน้อยๆกินยังบ่ทันได้แซ่บปานใดเนาะไข้ยังบ่ทันส่างทุกคน <laughs> เป็นหวัดเป็นไออยู่ พี่น้องล่ะเป็นจั่งใดเนาะสำบายดีบ่จ้ายายดาวก็จั่งซี้ละ3มื้อดี4มื้อไข้พี่น้องยายดาวเฮ็ดงานอยู่กับฝุ่นเนาะ อยู่กับเกี่ยวกับฝุ่นผ้าฝุ่นอะไรประมาณนี้เนาะมันก็เลยทำให้สุขภาพเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ชาร์จได้ไหม เอาแม่
เป็นหวัดเป็นไอจะชาร์จก็ชาร์จเลย ดูแลรักษาสุขภาพเด้อค่ะพี่น้องนี่ล่ะยายดาวก็บ่มีหยังเนาะบ่ค่อยมีคลิปลงยายดาวก็เลยซื้อสลัดมากินเว้าทักทายพี่ทักทายน้องจักหน่อยเป็นจั่งใดแหน่เนาะสำบายดีกันบ่เนาะจ้าเนาะ คุมน้ำหนักนำช่วงนี้ทุกคนก็บ่ค่อยได้กินหลายยามมื้อแลงเนาะกินเล็กๆน้อยๆค่ะ ถ้าบ่กินจั่งซี้ก็อันนี้ก็พอแล้วล่ะยายดาวบ่กินแล้วมันบ่แซ่บเนาะทุกคนสลัดเขาแซ่บอยู่แต่ปากเราบ่มีรสชาติเนาะ ซื้อมากินได้เด้อค่ะแซ่บแซ่บบ่แม่นว่าบ่แซ่บเด้แซ่บจ้ะ เขาเจ้าเฮ็ดแซ่บอยู่แต่ว่ามันเผ็ดเนาะ น้ำจิ้มอาจจะออกรสชาติเผ็ดๆหน่อยนะคะเนาะ <sighs> นี่ล่ะค่ะกลับมาเว้าสู่ฟังถามพี่ถามน้องเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีอยู่ลงเล็กๆน้อยๆเนาะเป็นคลิปยาวๆยายดาวบ่ค่อยมีช่วงนี้ เป็นหวัดเป็นไอดูแลรักษาสุขภาพเด้อค่ะ ก็บ่มีหยังหลายก็คิดฮอดทุกๆคนเด้อค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ยายดาวนำแน่เนาะ คลิปนี้ยายดาวก็สิไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะทุกคนค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ยายดาวด้วยเนาะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีงามๆไปแล้วจ้า บ๊ายบายไปเด้อจ้าเด้อ